ที่ให้มันเป็นเครื่องอยู่ของตัวเองแล้วทำได้ตลอดเวลาเลย ไม่ได้เลือกการสถานที่ คือรู้ลมหายใจเข้าออกได้เมื่อไหร่ก็ทำให้มันได้เมื่อนั้นเลย ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องไปสมาทานไม่เกี่ยวกับสถานที่ไม่เกี่ยวนั่น เน้น ก่อนที่จะหลับ ตอนนอน
ครับครับ
ทำตอนนอน และก่อนที่จะลุก เนี่ยหลังจากนอนหลับตื่นมาแล้วรีบกลับเข้ามาลมหายใจ แล้วเอาอาการความรู้สึก ที่มันนิ่มๆหน่วงๆอยู่ซึ่ง ปีติที่มันมาเกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผากนั่นเป็นเพียงเครื่องอยู่แล้วช่วงระหว่างกลางวันนึกได้เมื่อไหร่ก็ทำไปเมื่อนั้นนิดๆหน่อยๆวันหนึ่งทำมากไหมถ้าตอนนอนทำจนหลับ ถ้าก่อนที่จะลุกทำแค่ว่ามีอาการนิ่มนวลขึ้นมาพึบเดียวพอไปเข้าห้องน้ำไป ทำมาหากินไป ตอนกลางวันก็ทำแบบนิดเดียวก็พอ
นึกถึงหน้าผาก
ใช่เริ่มต้นแรกฟังให้ดี เราจะใช้วิธีลืมตานะไม่ได้ให้หลับตาเด้
ลืมตา
ลืมตาแต่เหลือบตาดูปลายจมูกตัวเองมันจะเห็นลางๆแล้วหายใจเข้าพุทออกโธพุทออกโธแล้วจะมีความรู้สึกอันหนึ่งจะเกิดขึ้นเองเราจะไปคิดให้มันเกิดไม่ได้ มันจะเกิดเองแค่เรารู้อยู่กับลมอานาปานสติรู้ลม เข้ารู้ลมออกรู้ลมเข้ารู้ลมออก แล้วมันจะมีนิ่มๆหน่วงๆอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะค่อยๆวิ่งขึ้นตรงนี้ เป็นความรู้สึกเลยตัวนั้นนะเป็นความรู้สึกนะ อาการนี้ปิตินี้เป็นเครื่องยืนยันว่าเราเป็นผู้อยู่ในฌานทรงฌาน วันหนึ่งหนึ่งหรือเวลาถ้า เว้นแต่การนอนเราเลิกการงานแล้วแหละ ทำนานขนาดไหน เพียงแค่อุณาโลมเกิดขึ้นว่านิดเดียวพอไปทำงานต่อ
อืม
ที่เรียกว่าชั่วลัดข้อมือเดียว
ครับ
ที่พุทธวจนะบอกว่าแค่ลัดข้อมือเดียวพอละวันหนึ่ง3 เวลาอย่างเงี้ย แล้วถ้าคนที่ทำให้บ่อยทำให้มากยิ่งดี
อืม
นี่คือเราเริ่มต้นซะก่อน เอาฝึกเลยนะ
ครับครับ
ฝึกเลย
สาธุพระอาจารย์
นั่งธรรมดาธรรมดาสบายสบายเหลือบตาดูปลายจมูกตัวเองหายใจเข้า พุทหายใจออกโทพุทโธพุทโธให้เหลือบตานะ
ครับ
ตาลง คนเป็นเร็วๆไม่ถึง1 นาทีก็เป็นมีความรู้สึกหรือยังอยู่ตรงเนี้ยถ้ามีแล้วแย้มปากนิดหนึ่ง แล้วสืบลมเข้าเราจะ ใช้ลมแห่งอานาปานสติดึงขึ้นระหว่างกระดานหน้าผาก
อืม
สูบลมเข้าเลย มันจะรู้สึกเย็นเข้าไป ในกระดูกกระดานหน้าผากลึกๆคนละ
อย่างนี้เรียกทรงยานใช่ไหม
อันนี้เรียกว่าทรงฌานไม่ใช่ชงยาน
ทรงฌาน
ชา
ทรงทรงทรง
ฌานแปลว่าเราให้มีเครื่องอยู่
อ่า
อันนี้เรียกว่าเป็นผู้มีอานาปานสติเป็นเครื่องอยู่
อ๋อ อ๋อครับผม
แล้วก็อาการที่มันเกิดขึ้นปีตินี่คือปีติที่มันนิ่มๆหน่วงๆตรงนี้หมายถึงว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าเราเป็นผู้ทรงฌาน เจริญฌานทรงฌานเจริญสติ
ครับผม
สติปัฏฐาน4โพชฌงค์7อยู่ตรงนี้รวมอยู่ที่ลมหายใจซะก่อน และอาการพวกนี้จะเกิดขึ้นเราเอง นี่อยากให้ทุกคนเอาไปทำ
ครับครับ
คนที่ป่วยถ้าทำบ่อยๆทำเรื่อยๆหาย
อืม
คนที่เป็นไมเกรนหายภายใน1อาทิตย์วันหนึ่งทำแค่3เวลาเวลาละแค่ว่าแค่เสี้ยวแค่มันเกิดขึ้นมาปุ๊บเราเลิกก็ได้
อืม
แล้วเราจะเลิกทำไมมันดีขนาดนั้น
ครับครับ
เนาะ ถ้ามีงานทำค่อยทำต่อไปใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละเมื่อกี้นี่เป็นบ่นี่ เป็นไหม
ได้อยู่
แล้วตอนที่ สูบลมเข้าลึกๆมันขึ้นไหม
อ่า
นั่นแหละแค่นี้ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีอะไรที่ลึกล้ำกว่านั้นอีก เย็นซาบซ่านหัวขนหัวลุก เมื่อกี้มันแต่อย่างนี้ด้วยเด้เมื่อกี้นี่
อ่า
เห็นไหม
เยี่ยมมาก
นั่นแหละนั่นแหละ อันนี้เขาเรียกปีติไม่ต้องกลัวหรอกปีติมี5อย่าง
อ่า
มีจิตนิ่มๆหน่วงๆตรงนี้มั่งขนหัวลุกมั่ง
อ่า
บางทีมีหน้าชาๆแล้วก็เหมือนมดแมงไต่ไปตามหัวตามตา
อ่าใช่มันเหมือนมีตัวตายอยู่อะ
มีตัวไต่นั่นแหละคืออาการปีติไม่ต้องกลัวว่าเป็นมดเป็นแมงเด้อ ปีติมันมีตั้ง5อย่างบางทีอิ่มปื้มๆบางทีฟังธรรมทรงฌานไปด้วยน้ำตาไหลพรากออกมาก็มี
เออ
อันนี้คือปีติไม่ต้องกลัวว่าร้ายหรือดีนี่คือ อารมณ์มันเป็นอุเบกขาถ้ามันอุเบกขาจริงๆมันจะเป็นเพราะเราไม่ได้คิด ความคิดของเราจะรู้สึกตัวอยู่ คิดว่าพุทกับคิดว่าโธอยู่ในลมแค่นั้นเอง เอาไปฝึก ฝึก แล้วที่มันเป็นผลกำไรอย่างหนึ่งกิจการงานนะ ดีเอง
อ๋อครับผม
นี่แหละที่ว่าเหตุแห่งการสมปรารถนา
อ่า
สำหรับผู้ฝึกอานาปานสติเมื่อใดจิตเราสงบ คำว่าบุญนั้นแปลว่าความสงบเย็น ที่มันแผ่ออกมาทางร่างกายเราจะบังคับให้มันมาอยู่ตรงนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้มันมาใช่ไหมล่ะ นั่นแหละชั่วแม้ชั่วขณะจิตหนึ่งเมื่อกี้นี่เรียกว่าชั่วขณะจิตหนึ่ง นั่นแหละชั่วขณะจิตหนึ่งแค่นี้ก็เกิดบุญแล้วสงบแล้ว ถ้าเราทำเรื่อยๆเราจะเข้าใจเองว่าอ๋อ นี่แหละวิธีละกิเลสละตัณหาละอุปทานหรือข่มอารมณ์โกรธได้รีบเข้ามาตรงนี้ ไม่โกรธแล้วเวลาไปคุยกิจการงานโน้นนี่รู้สึกจะได้ผลดีเลย
อ่า
อืม
เพราะเราจะมีสติมากขึ้น จิตเราสงบ และสิ่งลึกลับหมายถึงภูมิเทวดารุกขเทวดาและสถานที่นั้นจะเกิดกลายเป็นทิพย์ทันทีเขาจะอยู่เข้าข้างคนที่สงบเท่านั้น
ครับผม
คนที่ไม่มีความสงบเขาไม่เข้าข้างมีแต่โกรธกับโกรธมีแต่อยากได้กับอยากได้ นี่แหละจึงบอกอยากให้ทุกคนเอาไปฝึก
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าได้หรือไม่ได้หรือวันหนึ่งจะทำมากทำแค่อย่างว่าง
อืม
ก่อนที่จะหลับนอนแล้วนี่ นอนมันจะหลับเมื่อไหร่ช่างมันแต่เราจะรู้ลมรู้อุณาโลมนี้ด้วย
ครับ
แล้วมันก็เผลอหลับไปเอง
ครับ
แล้วก่อนที่จะลุกเนี่ย ก่อนที่จะลุกเราจะตัดจิตนาในการวิ่งหาตัณหา ตัดแล้วมันจะสงบพอมันสงบ ไปติดต่องานที่นี่มันจะคล่องขึ้นมาเองหรอก
อืม
จะโปร่งขึ้นมาเองนี่แหละกรรมฐานประกอบการงานเหตุแห่งความสมปรารถนาโดยไม่ต้องปรารถนามันจะเป็นเองเข้าใจไหมล่ะ
ได้ได้
ที่บอกว่าอย่าขอนะ
ว่าไม่ขอ
มันจะมาเอง
ไม่ไหว ไม่ขอ
อยากให้ไปฝึกอันนี้ก็ทำนะเป็นแล้วนี่รู้วิธีแล้วนี่
นะ รู้เลยค่ะอืม
วิธีเบื้องต้นเรียกว่าหลักการที่เราทำถ้าเราเป็นแล้วเราไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้ เราไม่ต้องเหลือบตาดูไปจมูก เราจะหลับตาทำก็ได้ลืมตาทำก็ได้เดินทำก็ได้ นั่งท่าไหนก็ได้
อืม
ไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องไปนั่งสมาธิแบบนี้ ไปเก็บปวดแข้งปวดขาอยู่ ถ้าเวลาเรามีเวลาปฏิบัติ
อืม
จะระงับเวทนายังไง เปลี่ยนท่านั่งเลยอย่าไปทนกับมันเข้าใจไหมเพราะร่างกายไม่ใช่ของเรา สู้มันไหมไม่สู้หรอก
คือผมถึงเจ็บผมก็เจ็บจนโมโหบางทีไม่กล้าสู้
เปลี่ยนท่า
พอเจ็บแล้วมันก็เลยไม่มีสมาธิ
มันจะมีได้ไงมันโอ้ยเมื่อไหร่จะเลิกอยู่ไหม
มันกังวลอ่ะกังวลมันการ
มันกังวล
แต่ครูบาอาจารย์มันให้สู้ไปสู้ไป
เจ็บปวด
ไม่อันนี้
ให้ดูไป
ไม่ให้สู้อย่างนั้นให้สู้ทางใจ
ครับผมครับผม
อ่า
เนี่ยเราละทางใจเดิมเราไม่ละทางกาย
ครับ
อ่า
ครับ
กายยังไงก็ไม่สู้นะ ถ้าสู้ได้มันก็ไม่ต้องแก่ดิเอ้ยมึงอย่าแก่นะเว้ย ก็มันไม่ใช่ของเราเนาะ
เออ
<laughs> มึงจะปวดเว้ยมึงจะหิวมึงจะร้อนนะมึงจะหนาวมันก็ต้องชนะดิมันไม่ชนะ
เนี่ย
พลิกแพลงเปลี่ยนแปลงไปตามสถานการณ์เราละที่ใจเราไม่ได้ละที่กายหรอก เข้าใจแล้วเนาะ
ครับครับ
นั่นแหละเอาไปฝึก
ผมส่วนมากผมจะนอน ภาวนานอนกำหนดดูใจตัวเองตลอดประจำ แต่ก็เปิดธรรมะฟังไปก็ดูฟังธรรมะไปก็หลับไปนั่นอาจารย์
ดีแล้วล่ะทำเรียกเขาเรียกกรรมฐานขี้เกียจ ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนะ
ก็หาเรื่องเปิดธรรมะฟังแล้วก็หาเรื่องดูลมมั่งอะไรมั่งรับทำสมาธิไปตื่นมาก็ทำไปกันอาจารย์
นั่นแหละดีแล้วกรรมฐานขี้เกียจมันได้ผลอยู่ หลวงพ่อสอนประจำพวกกรรมฐานขี้เกียจ ถ้าทำตอนนอนมาได้ก็ไปตายซะไม่ต้องทำว่ะ นอนทำไม่ได้แล้วนี่เนาะ
เออ
เอางั้นเดี๋ยวเรากราบลาอาจารย์นะครับ
ไป
กลับลา
อาจารย์ครับผม
ถ้างั้น ไป
ตอนนี้ไปกราบหลวงพ่อที่นู่นน่ะอยู่ ที่เขียนนะที่ว่าหลวงพ่อ หลวงตาอาจารย์และอาจารย์เยื่อน ไปไม่เจอท่าน
หลวงพ่อเยื่อนบอก
ครับผมไปที่วัดแต่เลยเอาของไปลงนู่นก็
เข้าครัว
ไม่นึกจะถึงมาที่นี่อาจารย์
อืม ไม่เจอ
วันนี้ท่านไม่อยู่ครับผมไปธุระกรุงเทพไงฮะ ขออนุญาตกราบลาพระอาจารย์ก่อน
พวกเราออกมาจากแหล่งเดียวกันหลวงตาทั้งหมด
เอาละ
หลวงตาบัว
ยังกับบัว
ที่พ่อใหญ่บัว
ค่ะ
หลวงพ่อโสภาก็ออกมาจากนั่น
อ่า
โดนไล่ออกเพราะเอาหมูไปปล่อย
ให้หมูบ่อย
ทำหมูหาย
ดูหาย กันเดี๋ยวกลับแล้วอาจารย์
ไป
แล้วเดี๋ยวผมมีไปกลับบ้านแล้วเดี๋ยวผมโอนมา
นั่นแหละ
แล้วเบอร์อาจารย์บอกนะ
โน่นเอาเบอร์เขาโน่น
โอนแล้วจะได้ครับ
ให้ละ
ครับผม
เออ
ให้ส่งทางไลน์ให้ละ
เขาจะแจ้งเองหรอก
อาจารย์กลับมาค่ะ